ลีน่าจังออกมาพูดถึงดีเจแมนใบเตย ลั่นสงสารน้องเวทมนต์ เรียกได้ว่าตอนนี้กระแสมาแรงมาก จากประเด็นที่ดีเจแมนและใบเตย ได้โดนคดีฉ้อโกงแชร์ Forex 3D ซึ่งตอนนี้ศาลยังไม่ให้ประกันตัวทั้งสองคน โดยล่าสุดทางด้านลีน่าจังได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้ด้วย ซึ่งทางบัญชีนางฟ้า V3 ในช่อง TikTok ได้แชร์คลิปที่ลีน่าจังพูดมีใจความว่า ที่ศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวและผู้ต้องหาอีก 6 คน แม้ว่าใบเตยจะยื่นประกันตัว 5 ล้าน พร้อมติดกำไล EM ดีเจแมนยื่นเงินประกัน 200,000 ติดกำไล EM ศาลก็ไม่ให้ประกันตัว ก็คิดว่าน่าจะเอาไปติดในเรือนจำสักระยะหนึ่ง เหมือนกับพิงกี้ ก็ให้ประกันตัวทีหลัง เพราะมีผู้เสียหาย ผู้เสียหายติดใจ และยังได้บอกว่าเป็นห่วงน้องเวทมนต์และได้มีคนเข้ามาด่าลีน่าจังว่าไปสงสารทำไมทำเอาลีน่าจังเดือดถึงกับด่ากราด เพราะตอนนั้นสงสารเด็ก งานนี้ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมาก และมีบางส่วนที่เห็นด้วยกับลีน่าจัง อาทิ ของขึ้นเลยแม่ลีน่า อันนี้เห็นด้วยลูกเขาไม่เกี่ยว คุณแม่ใจเย็นค่ะ อย่าเพิ่งโมโหเล่าข่าวให้จบก่อน วันนี้แม่พูดดีครับ พูดดีให้ได้ทุกวันนะแม่ เป็นต้น